สวัสดีครับ นายฮ้อยเกษตรครับผม วันนี้นะครับผมพบกันในวันที่ 25 นะครับผมเดือนมีนาคมพศ 2568 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมทีมงานนายฮ้อยเกษตรนะครับ ผมมาติดตั้งนะครับชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดเล็กกระทัดรัดนะครับ ผมแต่ มาตรฐาน เต็มๆนะครับ ชุดนี้นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับผมน้ำ ไหลนะครับ ผมก็ ท่อ 1.5 นิ้วนะครับ นายฮ้อยบอกก่อนนะครับ ผมเวลาตอนนี้นะครับ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นแล้วครับแดดเริ่มอ่อนนะครับ แสงเริ่ม อ่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมแต่น้ำเรานะครับยังไหลเต็มท่อนะครับบ่อเป็นบ่อเจาะใหม่นะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำยังไหลเต็มท่อลักษณะนี้เลยนะครับ อ้าวนะครับ สำหรับตัวปั๊มวันนี้ครับ ผม เป็นของยี่ห้อโจไดนะครับ โจไดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ผมเป็น all in one นะครับ ตัวนี้สังเกตนะครับ จะไม่เห็นเซิร์ชกันฟ้ากับเบเกอร์ DC นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ผมอยู่ข้างในนี้เลยนะครับเขาจัดเซตมาให้เรียบร้อยนะครับ ผม เราก็มีหน้าที่ต่อสายไฟเข้า แล้วก็ต่อสายปั๊มเข้านะครับ อย่างเดียวนะครับ ผมลักษณะนี้นะครับ ปั๊มขนาด 750 วัตต์นะครับ1แรงนะครับ ผม นะครับสเปคตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น all in one นะครับ ของแบรนด์โจไดนะครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ ในตลาดตอนนี้นะครับ ผม แผงนะครับ ผมนายฮ้อยใช้เป็น mono half cell นะครับ ผม 580 วัตต์นะครับ2แผ่นนะครับ เป็นกระจก2หน้านะครับ ผม นี่นะครับ การเก็บงานนะครับ ผมสายกาวนะครับ เราตอกลงดินนะครับ สายไฟเราร้อยท่อฝังดินนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างแผงเราเทปูนนะครับทับตีนเสาเรียบร้อยนะครับ เป็นชุดมาตรฐานนะครับ ผมราคาประหยัดนะครับ ชุดนี้นะครับ ผม ราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ต้นทุน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ชุด2แผงของเรานะครับ แต่เป็นปั๊ม1แรงนะครับ เดี๋ยวนายฮ้อยให้ดูน้ำอีกทีนึงนะครับ ผม นี่นะครับน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็คือ4 โมงเย็นนะครับ ผม น้ำเรายังไหลเต็มท่อเลยนะครับ แดดอ่อนแล้วนะครับ ผมเริ่มจะไม่มีแสงแดดแล้วนะครับ น้ำเรายังไหลเต็มท่อ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ ปั๊มน้ำนะครับ แบรนด์โจไดนะครับ ผมแบรนด์นี้นะครับเป็น ยี่ห้อที่ดีมากดีที่สุดเลยนะครับ ผมสำหรับ ปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ผม ติดต่อนะครับ ผมผ่านเบอร์โทรนายฮ้อยนะครับ ผม 062-1973440 นะครับ เดี๋ยวสำหรับ ID Line นายฮ้อย แปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ ผมใต้คลิปนะครับ กับหน้างานสวยๆนะครับ ผม โครงสร้างแผงของเรานะครับ การเข้าเพจเข้ามุมนะครับ เน้นความสวยงามนะครับ เป็นงานที่มีคุณภาพนะครับ ผมหน้างาน เรานะครับผม นะครับสำหรับ การรับประกันนะครับ เรารับประกัน2 ปีเต็มนะครับ ผม เสียหายเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ผม สำหรับชุด ติดตั้ง ชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ผมเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนายฮ้อยด้วยนะครับ ผม ก็เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ผมให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับแรงนี้นะครับ ผมท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ผม ก็ติดต่อสอบถามนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับผมปรึกษาก็ได้มีงบประมาณเท่าไหร่นะครับนายฮ้อยเน้นทำตามงบประมาณของลูกค้านะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ